ครับ สวัสดีครับ ผมเพชรมหาชนจิตรเมืองนนท์ครับ เมื่อวานก็ได้ชกทางช่องสามครับ ก็ได้รับชัยชนะ ได้แชมป์มาครองครับ ก็ดีเจครับเมื่อวานครับ ดีเจมากครับ
อืมโอ้ อ่ะเพชรมหาชนครับ เมื่อวานนี้โอ้โหเกิดกระแสดราม่ามากเลยทีเดียวครับ
ครับผม
ก็เขาบอกว่าเราโดนนับแปด ก็ยกสอง
สอง
คือเสียสองแต้ม
ใช่
ยกสามเราได้ หนึ่งแต้ม ยกสี่เราได้หนึ่งแต้ม
ครับ
ยกห้าเราโดนเมา
ครับ
ก็เกิดกระแสมากมาย ในส่วนของเพชรมหาชนมองเป็นไงครับ ในเกมการชกบนเวที
การชกบนเวทีผมก็ หลังจากที่โดนนับผมก็ พยายามจะเรียกคะแนนกลับขึ้นมาภายในยกสามยกสี่ก็ ก็คิดว่าตัวเองทำได้ดีนะครับแต่ยกห้าก็ คิดว่าจะออกมาผ่อนก็มาโดนหมัดน้องเขาชุดหนึ่งก็ยอมรับว่าเมาครับแต่ว่า ก็ยังมั่นใจในตัวเองลึกๆอยู่ว่าเออ เราก็ได้เยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าส่วนราคาต่อรองอะไร กรรมการให้คะแนนไงมัน มันไม่ใช่หน้าที่ของผมครับผมก็ทำตามเกม ชกออกแบบตามเกมตามที่หัวหน้าค่ายตามที่ เทรนเนอร์วางไว้นะครับ ก็ได้ทำแบบ
ครับ โอ้แต่ว่าพูดถึง
ที่เห็นออกมานั่นแหละครับ
พูดถึงยกสองนี่เราโดนแค่เตะขาโดนนับแปดทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราปลายยกสองนาทีหลังยกสองเราก็ได้นะ
ใช่ก็เริ่มมาเดินนะครับ
เออยกสามนี่เราแบบตีกระหน่ำชุดใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วยกสี่ดูอาการยอดเพชรเอกเป็นไงยกสี่เขาโอ้โหเขาโดนเยอะมากเลยนะ
เขาก็ เขาก็รับเยอะเหมือนกันนะครับเขาก็ออกอาการหมดหมด
หมดเลยนะดูเขาหมดเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
หมดสี่ยกเนี่ยดูเราดูเราดูเรา
ผมมันมั่นใจแล้วครับ
ผมดูเริ่มมั่นใจเลย
เริ่มมั่นใจ
แล้วยกห้าเนี่ย เราทำไมถึงไม่เดินออกมาเดิน
ก็คิดว่าน้องเขาคงจะหมดยอมไปแล้วอย่างนี้ครับแต่ไม่ใช่เขากลับมาต่อยหมัดเรา
อ๋อ เออครับ
ก็เลยได้เป็น เป็นกระแสเลยครับทีนี้
เออเป็นกระแสเลยว่าตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อืมแต่ว่าแต่ดูตอนที่เขาต่อยหมัด ถ้าดูจากภาพดูจากเทปเนี่ยเขาก็ดูเหมือนแบบ ก้มหัวนะครับดูว่าเหมือนกับยอมเราเหมือนกันนะ
ตอนต่อยหมัดเขาก็อาวุธได้ดีครับแต่ว่า ตอนที่เต้นเต้นชิ่งกันน่ะ เหมือนน้องเขาจะเหนื่อยครับน้องเขาจะเหนื่อยล้าลงไปคอตกนะผมก็
อืม
ผมดูอาการมวยประมาณนั้นนะครับผมก็ผมก็เลย
อืม
เราเราเสียจริงนะครับยกห้าแต่ว่าเราก็
อืม
อ่าทำหลอกทำไปนะครับตามสเต็ปแบบมวยนะครับนะ
อ๋อ อ๋อเราตามสเต็ปมวยของเราคือแบบว่าพูดง่ายๆว่าเราก็คุมเกมอ่ะ
ใช่ แล้วก็คุมเกมครับ
คือทรงมวยยังสวยอยู่
ชกมวยใช่ชกมวย
เอ่อเอาอาจเป็นเพราะว่าเราเก๋านะประสบการณ์ดีนะ
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> ครับผม อ่าอ่าแล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงบรรดาแฟนมวยหรือที่เขาดูมวยคู่เนี้ยที่เป็นกระแสดราม่าเกี่ยวกับยอดเหล็กเพชรกับเพชรมหาชนเนี่ยให้เพชรมหาชนพูดในฐานะของตัวนักมวยหน่อยนะครับ
ครับผมก็ ขอให้แฟนมวยอ่ะช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจพวกผมเหมือนเดิมครับพวกผมก็มีแค่หน้าที่ทำตาม ใบสั่งจากพี่เลี้ยงจากหัวหน้าคณะ เพื่อเอาเงินส่วนนี้มาเลี้ยงครอบครัว เพราะว่ามวยไม่ได้ชกหลายเดือนนะครับเนาะ
ครับ
ก็ทำหน้าที่ให้ให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องตัดสินเรื่องอ่าราคาต่อรองอันนั้น ไม่ต้องพูดถึงเราไม่ไม่รู้อยู่แล้วครับของนั้น ก็ขอให้แฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยครับ ถ้าจะมีชกกันน้องเขาขอแก้มือก็ แล้วแต่ ตามเห็นความเหมาะสมของโปรโมเตอร์ผู้จัดแล้วกันครับเรื่องนี้มัน อยู่ที่ เรื่องของผู้ใหญ่ครับไม่ใช่หน้าที่ของนักมวยครับ
ครับก็ขอบคุณเพชรมหาชนมากนะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ